สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมหลังจากที่เราพูดเกริ่นๆไว้นะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าทางแจ็คกี้เนี่ยมีข่าวว่าจะไปอยู่กับ Boom Esports นะครับผมแต่แล้วสุดท้ายนะครับผมทางโซเชียลมีเดียนะครับผมของทีม Boom Esports นะครับก็ได้ทำการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแจ็คกี้นะครับผมที่จะเข้ามาเป็น stand-in ในตำแหน่ง carry แทน Tino นะครับผมที่กลายไปเป็นสถานะ Inactive นะครับผมก็ น่าจะ stand-in นะครับผมจนกว่าจะแข่ง ดี พี ซี Final เสร็จนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะ มาอยู่ยาวเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมา stand-in แค่ตอนแข่ง ดี พี ซี Final นะครับผมโอเคแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับผมเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะฮะนั่นก็คือทีม Tickles นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ทำฟอร์มดีนะครับผมในการแข่งขัน ดี พี ซี โซน Western Europe นะครับตอนนี้ก็ได้มีสปอนเซอร์นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนทีมนะครับผมกลายเป็นทีม Gladiator เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับผู้เล่นทั้งหมดของ Tickle นะครับผมก็ย้ายนะครับผมกลายไปเป็นทีม Gladiator นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับข่าวสารวงการ Dota วันนี้นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมเจอกัน คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ